พูดถึงความสําเร็จพระพุทธภาสิทธ์มีท่องขโตอสันตาสีวีตะตันโหอนังกโนอชินดิภวะสัลลานิอันติโมยังสมุตสโยวีตะตันโหอนาดานโนนิรุติปะดะโกวิโดอัครานังสนิปาตังชัญญาปุบบาปารานิจักรเสว อันติมะซารีโรมหาปัญโยมหาปริโสติว ah ุจติแปลความว่า,วาผู้ใดถึงความสำเร็จแล้วไม่สะดุ้งปราศจากตัณหาไม่มีกิเลสเครื่องยั่วยวนใจตัดลูกศอนอันนำไปสู่พบทั้งหลายได้แล้วกายอันกระดูกยกขึ้นนี้ของผู้นั้นเป็นกายสุดท้ายหนึ่งเล็บอันติมกายผู้ใดปราศจากตัณหาไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ฉลาดในบทแห่งมิรุติรู้จักระเบียบแห่งอักษรทั้งเบื้องต้นเบื้องปลายผู้นั้นแลชื่อมีสรีระสุดท้ายเราเรียกผู้นั้นว่าเป็นผู้มีปัญญามากเป็นมหาบุรุษอธิบายความพระอรหันตผลเป็นความสําเร็จสูงสุดของผู้ประพฤติพรหมจรรย์นในศาสนานี้พูดถึงพระอรหันตผลแล้วชื่อว่าถึงความสําเร็จแล้ว ผู้เช่นนั้นเป็นผู้ไม่มีความสะดุ้งตกใจในเรื่องใดๆไม่ว่าจะร้ายแรงปานใดเป็นผู้ปราศจากตันหาไม่มีกิเลสเป็นเครื่องยั่วยวนใจตัดลูกศรอันอนำไปสู่พบเสียได้กล่าวคือตันหานั่นเองกายนี้ของผู้นั้นชื่อว่ามีในที่สุดยงเล็บอันติมะคือเป็นกายสุดท้ายไม่ต้องเวียนไหวตา,ายอีกต่อไปบุคคลผู้มีลักษณะดังกล่าวมานี้ พระองค์ตรัสเรียกว่าเป็นผู้มีปัญญามากเพราะประกอบด้วยปัญญาอันเป็นไปในอัตธรรมมิรุติและปฏิพานและเสรลขันเป็นต้นอันยิ่งใหญ่และแตราเรียกบุคคลเช่นนั้นว่าเป็นมหาบุรุษเพราะเป็นผู้มีจิตหลุดพ้นแล้วสมจริงดังที่ตรัสแก่ภาษาริบุตรว่าสาริบุตรเราเรียกบุคคลผู้นี้มีจิตหลุดพ้นแล้วว่าเป็นมหาบุรุษในทางโลก บางคนอาจถูกสมมติให้เป็นมหาบรุษเพราะรบเก่งฆ่าคนได้มากหรือเป็นใหญ่เป็นโตกว่าคนทั้งหลายด้วยมีอำนาจทั้งโดยธรรมและอธรรมต้องมีกิเลสควบคู่ก,กันไปกับอำนาจวาสนานั้นแต่ในทางธรรมพระาศาสดาเรียกผู้ชนะตนเองผู้ไม่มีกิเลสว่าเป็นมหาบุรุษเรื่องนี้ทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่เชตวันวิหารทรงปรารบมารที่มารังควาน พระราหุลมีเรื่องย่อด,ดังนี้เรื่องมารวันหนึ่งเวลาวิการพระเถระเป็นอันมากเข้าไปสู่เชตวันมหาวิหารไปถึงที่อยู่ของพระราหุลเถระแล้วไล่ท่านให้ลุกขึ้นพระราหุลไปนอนที่หน้ามกุกพระคันธกุดีของพระตถาคตเจ้าเวลานั้นพระราหุลได้บรรลุพระอรหันต์แล้วแต่ปีอุปสมบทยังไม่ครบพรรษา มานชื่อวสวัสดีผู้อยู่ในภพวสวัสดีเห็นพระราหุนนอนอยู่ที่นั้นต้องการเบียดเบียนบีบคั้นพระพุทธเจ้าโดยผ่านทางพระราหุนองเล็บเปิดเมื่อสมัยพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ลวงวิสัยของมานทําให้มานเครียดแค้นมากองเล็บปิดมานคิดว่าการที่เราบีบคั้นพระหน่อน้อยก็เท่ากับบีบคั้นพระสมณโคดมเหมือนกัน มันจึงเนรมิตภาาเป็นช้างใหญ่เอางวงรัดกระหม่อมพระราหุลแล้วร้องด้วยเสียงดังพระศาสดา,าบรรทมอยู่ในพระคันธกุฎีทรงทราบว่าช้างนั้นเป็นมารจึงตรัสว่ามารคนเช่นท่านแม้ตั้งแสนก็ไม่สามารถให้บุตรของเรากลัวได้เพราะบุตรของเรามีการไม่สรุงเป็นปกติเสียแล้วมีตัณหาไปปราศแล้วมีความเพียรอันยิ่งใหญ่ มีปัญญามากดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่าผู้ใดถึงความสำเร็จแล้วไม่สะดุงเป็นอาทิมีนัยยะดังพรนนา,นาม,มาแล้วแตกต้นฝ่ายมารคิดว่าพระสมณโคโดมรู้จักเราเสียแล้วดังนี้แล้วอันตรธานไปข้อสันนิษฐานมารที่กล่าวถึงในที่นี้ดังกล่าวโดยธรรมาริฐานน่าจะได้แก่ความห่วงใยของพระบรมศาสดาที่มีต่อพระหุน พุทธชินรดผู้ซึ่งมานอนอยู่ที่หน้ามุขพระคันทกุดีคงจะเป็นส่วนแคบแคแห่แงหนึ่งเมื่อข้าพเจ้าไปอินเดียได้มีโอกาสไปชมพระเชตวันวิหารและพระคันทกุดีได้เห็นว่าพระคันทกุดีมิไดกว้างขวางใหญ่โตอะไรนักเพียงพอประทับอยู่ได้พระคันทกุดีนั้นอยู่หลังธรรมสภา